ดีค่ะร้าน CasePhoneShop นะคะ วันนี้ปอจะมารีวิวซองกันน้ำกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวปอจะแนะนำสีก่อนว่ามีสีอะไรกันบ้าง สีขาวนะคะ สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีดำ แล้วก็ส่วนลายทหารมี 3 สีนะคะ มีสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีแถมอะไรกันบ้าง จะมีแถมสายรัดแขนนะคะ แล้วก็สายคล้องคอค่ะ จะมีแถมให้2ตัวนี้นะ ตัวซองกันน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถทัชสกรีนผ่านซองกันน้ำได้เลยนะ แต่ไม่สามารถทัชใต้น้ำได้นะคะ เป็นปกติอยู่แล้ว iPhone จะไม่สามารถทัชใต้น้ำได้ เดี๋ยวปอจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก่อนอื่นแกะ หมุนตรงนี้ออกค่ะ จะเป็นตัวล็อกของเขา ง้างออก ใส่โทรศัพท์ แนะนำใส่เอาหัวลงนะคะ เพราะว่าสามารถถ่ายรูปได้ เพราะด้านหลังจะถ่ายรูปตรงนี้ได้ ใส่เสร็จแล้วก็ ปิดตามปกติ หมุนค่ะ ทาได้ตามปกตินะคะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำให้ดูนะคะ เดี๋ยวปอจะแช่ไว้สักพักนะ ซองกันน้ำตัวนี้นะคะ สามารถเล่นน้ำในสระได้แล้วก็ทะเลได้นะคะ สามารถลงน้ำลึกได้ประมาณ2เมตรเลยนะ แล้วก็จะมีเข็มทิศให้ด้วยตรงนี้ เท่าขึ้นมาก็ทาได้ปกติ เดี๋ยวปอจะมาออกให้ดูนะคะ แกะออกตามปกติค่ะ ปกตินะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักไลน์ CasePhoneShop หรือ inbox CasePhoneShop มาได้นะคะ